คุณผู้ชมคะเมื่อวานเนี่ยทางภาครัฐบอกว่าขอความร่วมมือภาครัฐและเอกชน work from home เมื่อวานก็ดูเหมือนว่าลดโล่งๆไปบางจุดบางพื้นที่นะแต่ว่าปัญหาเรื่องของฝุ่นเนี่ยมันยังไม่หมดไปกรมอุตุนิยมวิทยาก็บอกว่ายังคงหนักหนาต่อเนื่องเดี๋ยวลงพื้นที่ไปหน่อยผู้สื่อข่าวของเราคุณทัศนีลาสันเทียนะไปสำรวจดูซิว่าเป็นยังไงบ้างนะคะตอนนี้อยู่ที่ริมถนนวิภาวดีแล้วนะคะคุณทัศนีคะเชิญได้เลยค่ะ
ค่ะ เชิญค่ะ
คุณผู้ชมคะวันนี้เป็นอีกหนึ่งวันนะคะที่ทีมข่าวค่ะได้ลงพื้นที่มาติดตามทำข่าวสถานการณ์ PM สองจุดห้า ค่ะวันนี้เรามากันที่ริมถนนวิภาวดีค่ะก็พบว่าหากมองด้วยตาเปล่านะคะการจราจรค่อนข้างโล่งค่ะค่อนข้างคล่องตัวส่วนสภาพอากาศวันนี้ก็ยังคงขมุกขมัวอยู่ค่ะฟ้าไม่ปลอดโปร่งเดี๋ยวเราไปชมภาพบรรยากาศตั้งแต่ช่วงเช้ากันค่ะ วันนี้นะคะเป็นอีกหนึ่งวันค่ะที่ทีมข่าวลงพื้นที่มาดูสถานการณ์ค่าฝุ่น PM สองจุดห้า ค่ะวันนี้เราย้ายจุดกันมาที่ริมถนนวิภาวดีก็พบว่าการจราจรค่อนข้างคล่องตัวนะคะอาจเป็นผลสืบเนื่องมาจากการขอความร่วมมือ work from home ค่ะและเมื่อช่วงเช้าตรู่นะคะทีมข่าวก็ได้ขึ้นไปเก็บภาพค่ะบนอาคารสูงชั้นสามสิบเจ็ดของอาคารธานีนพรัตน์ศาลาว่าการกรุงเทพมหานครสองเขตดินแดงสภาพอากาศวันนี้ค่ะมองไปรอบๆท้องฟ้ายังคงเป็นสีขาวขมุกขมัวนะคะมองไกลๆยังไม่เห็นยอดตึกอยู่ค่ะแต่เท่าที่ดิฉันมารายงานค่าฝุ่นที่นี่สองวันแล้วท้องฟ้าก็ค่อนข้างโปร่งกว่าเมื่อวานนะคะลักษณะอากาศเช่นนี้เป็นไปตามคาดการณ์ว่าวันนี้ค่าฝุ่นยังคงสูงต่อเนื่องและวันนี้ก็เป็นวันที่กรมควบคุมมลพิษและกรุงเทพมหานครขอความร่วมมือประชาชน work from home ค่ะ แต่อย่างไรก็ตามนะคะกรมควบคุมมลพิษระบุว่าสถานการณ์คุณภาพอากาศในพื้นที่กทมยังพอมีปัจจัยที่จะทำให้ค่าฝุ่น PM สองจุดห้า ลดลงอยู่บ้างค่ะเนื่องจากว่าลมเปลี่ยนทิศทำให้มีการพัดพาฝุ่นละอองขนาดเล็กออกไปจากพื้นที่ได้โดยเฉพาะช่วงวันที่ สิบเจ็ดถึงสิบแปด กุมภาพันธ์นี้ค่ะจึงทำให้ฝุ่น PM สองจุดห้า ลดลงและคาดว่าสภาพอากาศจะดีขึ้นในช่วงสัปดาห์หน้าค่ะแต่ยังไงนะคะก็ยังขอความร่วมมือให้ประชาชนทุกคนค่ะงดทำกิจกรรมกลางแจ้งและสวมหน้ากากอนามัยป้องกันฝุ่นทุกครั้งเมื่อต้องออกจากบ้านและหากมีอาการผิดปกติให้รีบพบแพทย์ค่ะมาดูข้อมูลจากศูนย์ข้อมูลคุณภาพอากาศกรุงเทพมหานครกันบ้างค่ะวันนี้แจ้งเตือนค่าฝุ่น PM สองจุดห้า มีระดับสีส้มเกือบทุกเขตนะคะแต่ก็ยังมีสีเหลืองอยู่สองเขตค่ะและห้าอันดับของค่าฝุ่น PM สองจุดห้า ที่สูงที่สุดในกรุงเทพมหานครเช้านี้อยู่ที่เขตบางกะปิ หกสิบหกจุดสี่ ไมโครกรัมต่อลูกบาศก์เมตรรองลงมาที่เขตบางรักเขตบึงกุ่มเขตหนองจอกและเขตคลองสามวาค่ะ และเมื่อเช้านี้นะคะทีมข่าวก็ยังได้ลงพื้นที่ค่ะไปที่โรงเรียนวิชูทิศเขตดินแดงค่ะพบว่าวันนี้เด็กๆเดินทางมาเรียนกันตามปกตินะคะสำหรับมาตรการรับมือฝุ่น PM สองจุดห้า ของที่นี่ค่ะหากค่าฝุ่นสูงขึ้นที่โรงเรียนค่ะจะมีการปักธงสีแสดงค่าฝุ่นในแต่ละวันค่ะอย่างวันนี้นะคะระแวกโรงเรียนนะคะค่าฝุ่นเป็นสีส้มทางโรงเรียนก็ได้ปักธงสีส้มเพื่อแจ้งเตือนนักเรียนค่ะ มีการแจกหน้ากากอนามัยให้กับนักเรียน มีการกำหนดแนวทางปฏิบัติเช่นงดกิจกรรมกลางแจ้ง มีห้องปลอดภัยสำหรับกลุ่มเปราะบางด้วยค่ะ เช่น ผู้ป่วยโรคหอบหืด มีโรคประจำตัว หรือเด็กเล็ก แต่ถ้าหากค่าฝุ่นสูงมากๆนะคะ ผู้อำนวยการจะพิจารณาให้เด็กหยุดเรียนค่ะ คุณผู้ชมคะก็ต้องคอยติดตามสถานการณ์ค่าฝุ่นนะคะ ว่าช่วงวันหยุดเสาร์อาทิตย์นี้ ค่าฝุ่นจะลดลงเป็นไปตามคาดการณ์หรือไม่ และกลับมาทำงานวันจันทร์ค่าฝุ่นจะเป็นอย่างไร แต่อย่างไรก็ตามนะคะ ที่สำคัญค่ะก่อนออกจากบ้านต้องสวมหน้ากากอนามัยทุกครั้งนะคะ และนี่คือบรรยากาศล่าสุดที่นี่ช่วงนี้กลับไปทางสถานีค่ะ
ขอบคุณค่ะคุณทัศนีค่ะ
ครับขอบคุณมากครับ กลุ่มเปราะบางก็ต้องดูแลตัวเองกันดีๆนะครับเด็กเล็กผู้สูงอายุหญิงตั้งครรภ์แล้วก็ผู้ที่ป่วยโรคประจำตัวนะครับคุณผู้ชมดูภาพรวมอีกสักครั้งหนึ่งคุณผู้ชมครับเรื่องของค่าฝุ่น PM2.5 ต่อเนื่องจากคุณทัศนีเมื่อสักครู่นี้เนี่ยนะครับว่าตอนนี้เช้าที่กรุงเทพมหานครดีกว่าเมื่อวาน
ดีกว่าเมื่อวานอืม
เมื่อวานจะหนักกว่าวันนี้จะมีสีส้มๆเหลืองๆให้เห็นบ้างนะครับตามภาพที่เราเห็นตรงนี้เนี่ยก็จะเป็นสีส้มสีเหลืองกันอยู่ส่วนเพจ ไอ คิว Air เป็นเว็บไซต์ ไอ คิว Air คุณภาพอากาศที่มีการจัดอันดับทั้งโลกเนี่ยเมื่อวานนี้เนี่ยที่เรารายงานไปกรุงเทพมหานครอยู่อันดับแปดอันดับเก้าเลยนะ
อืม
เช้านี้คุณผู้ชมครับกรุงเทพมหานครค่าฝุ่นดีขึ้นอย่างที่บอกไปกรุงเทพเราอยู่อันดับที่ยี่สิบหกของโลกครับนะส่วนอันดับที่ยี่สิบคือจังหวัดเชียงใหม่ฮะนะแล้วนี่คือภาพอันดับหนึ่งอยู่ที่บังกลาเทศนะนี่ก็เป็นคุณภาพอากาศเมื่อช่วงแปดโมงเช้าที่ผ่านมาครับ
ช่อง เจ็ด เอช ดี ที วี เพื่อคุณ